สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขาคนนั้นมองและรู้สึกยังไงกับคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่กลมกันเลย เขาคนนั้นมอง และรู้สึกยังไงกับคุณ คุณดู ดูเหมือนระดับปรมาจารย์เนาะ คลังความรู้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ ความรู้แบบ เหมือน ศิลปศาสตร์นะ ศาสตร์ต่างๆอ่ะศาสตร์ต่างๆ ในรั้วโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าการใช้ชีวิต บางทีอาจจะไม่ได้ จบสูงหรือได้ใบประกาศนู่นนี่นั่น แต่มหาวิทยาลัย แห่งโลกของความจริงอะ กว้างมาก ดูเหมือนคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ ยังลึกไปในลักษณะของ ปัญญาญาณด้วยเนาะ พุทธิปัญญา อืม ดูน่าเกรงขาม ดูมีองค์ความรู้จริงๆนะ ไม่ใช่แค่แบบ รูปลักษณ์ภายนอกเฉยๆ เหมือนครูบาอาจารย์ ในด้านจิตวิญญาณด้วย ไอมีความรู้สึก แววตาเนี่ยเหมือนกับมองคนออก เดาทางคนได้ เดาทางคนได้ แต่ว่าไม่ใช่คนที่จะไป จับผิดใคร ถึง มีไอรู้สึกถึงพลังงานที่แบบ ถึงรู้เยอะแต่ก็เวรใครกรรมมันอะอืม ไม่ ไม่ไปยุ่งกับ เอ่อ เรื่องของคนอื่น อืม ถ้าเขามาขอคำแนะนำขอแนวทางก็ชี้แนะไปตาม ตามกำลัง นะ แต่สายตาของเขาที่มองมาคือดูสุขุม ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูหาคำตอบอะไรให้ชีวิตได้ด้วยตัวเองอะ อืม อืม รู้เยอะแต่ก็ไม่ ไม่พูดเยอะ พูดเมื่อจำเป็น แต่ว่าตารางสอนถ้าเป็นครูบาอาจารย์จริงๆก็ตารางสอนก็สอนแบบ มีความสนุกสนาน สอนแบบเป็นผู้ให้จริงๆอ่ะ ประสิทธิ์ประสาทวิชาจริงๆ <coughs> support นะ ลูกศิษย์ลูกหา บางคนไม่ได้จบเป็นแบบครูระดับครูบาอาจารย์ แต่ว่าก็มีผู้คน เรียกคุณว่าครูบา อาจารย์ ครู นะ ผู้ที่ให้วิชา ผู้ที่ปรารถนาดี ผู้ที่ ไม่กลัวใครเก่งกว่า ไม่กลัวใครดีกว่าเนี่ย เป็นพลังงานแบบ มีจิตวิญญาณเป็นครูบาอาจารย์อะ ผิดก็บอกตามตรงให้เขาได้แก้ไขปรับปรุงตัวได้ทันก่อนที่จะสายเกินไปอย่างเงี้ย ภาระอึ้งเลยนะ แต่เขาก็มองว่าคุณรับมือกับสิ่งที่มันยากลำบากได้ค่อนข้างรอบคอบสุขุม ทำได้อาจจะทำแบบ ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆแก้ปัญหา มันเลยบางทีถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบยิ่งสุขุมไม่ค่อยพูด แล้วก็รูปร่างสะสวยสะโอดสะองด้วย แล้วก็ เหมือนกับคนที่ยอมแพ้ง่ายๆ เหมือนกับคนที่แบบน่ารังแก น่าถูกรังแก น่าถูกกลั่นแกล้งอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณจะดูแลตัวเองได้ไหม ถ้ามี พวกอันธพาล พวกที่เกเรเกตุง เข้ามาล้ำเส้นในชีวิตคุณ อันนี้ไอมีความรู้สึกว่าเขาแอบเป็นห่วง แอบเป็นห่วง เสน่ห์ของคุณเย้ายวนเหลือเกิน เหมือนแบบดึงดูดทั้ง เพศเดียวกันและเพศตรงข้ามอะเนาะ เขาก็ปรารถนาว่าคุณจะมีเพื่อนหรือมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรกันนะ คอยช่วยเหลือคอย support กัน อยากให้คุณได้พบเจอคนที่มีนิสัยใจคอคล้ายกับคุณ มีเพื่อนที่จริงใจกับคุณ มาในแนว soft มากเลย ใครน่ะ คุณนึกถึงใครอยู่ <laughs> ดูซิคนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นใจดีใจเย็นนะ อืม เหมือนเขาถูกชะตากับคุณนะ เขารู้สึก มันเห็นครั้งแรกแล้วถูกชะตา หรือว่าแบบได้คุยกันแล้วถูกคอ บางทีอาจจะไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเลย แต่รู้สึกเชื่อถือน้ำใจกันได้ ปรารถนาสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน ส่งข้อความ ไม่ค่อยบ่อยแต่รู้สึกมันจริงอ่ะ ข้อความนั้นมันคือปรารถนาความปรารถนาดีจริงๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ไม่วุ่นวายกับใครอ่ะ ชอบความสงบ ชอบความสามัคคี ถ้าเป็นปัญหาตัวเองก็ไม่เอาไปแบบโยนให้คนอื่น แล้วก็ไม่หลบปัญหาไม่หลีกปัญหาด้วย เป็นคนดีจังเลยอ่ะ ดีมีความรู้ มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ เออ ดูทำอะไรก็ดูเป็นมืออาชีพจังเลย ช่วงนี้นะโอ้เขารู้สึกแบบ ติด กุญแจเลยนะ อยากรู้ เรื่องราวของคุณ รู้สึกว่าพลังงานแบบนี้เหมือน คุณไปวนเวียนวนเวียนใน <laughs> ในใจเขา <laughs> นึกถึงเป็นห่วง รู้สึกแบบนั้นอะ รู้สึกอยากรู้จักให้มากขึ้น รู้สึกว่าคุณมีอะไรดีๆหลายอย่างที่เขา อยากค้นหา น่าค้นหาดีนะ แม้จะเป็นคนสบายๆ เป็นคนที่ไม่อะไรกับใคร เพราะว่าคนที่ไม่ยุ่งกับใครนี่แหละ ไม่อะไรกับใครนี่แหละ แล้วก็ไม่สนใจไม่แคร์ด้วยว่าใครจะ <coughs> ขออภัยค่ะ วางแผนหรือว่าจะบูลลี่จะรังแก เหมือนคนที่ รู้ว่าตัวเองเอาตัวรอดได้ แต่แต่ไม่แสดงท่าทางกระตกกระตากนะ อ่า ปล่อยให้ ปล่อยให้ผู้อีกฝั่งตายใจอย่างเงี้ย เหมือนเขาตกเป็นทาสคุณยังไงไม่รู้อ่ะ ทาสนี่ก็คือแบบ คุณเก่งอ่ะ แล้วคุณดู คุณดูมีอะไรให้น่าติดตามเหมือน <coughs> เหมือนซีรีส์ที่เขา นอนไม่หลับจะต้องได้ดูอ่ะ จะต้องค้นหา จะต้องแบบ คิดนะ จะเกิดอะไรขึ้นลำดับต่อไปนะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นทาสในลักษณะนั้น อีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณเหมือน <coughs> ถ้าได้กระโดดลงไปให้ทำอะไรแล้วเนี่ย คุณดูเหมือนคลุกอยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆ นะ เป็นทาสการงานอย่างเงี้ย ลืมทานข้าว อ่า ไม่ค่อยยุ่ง ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร มีสมาธิไง มันก็แล้วแต่คน <coughs> มันก็แล้วแต่คนจะมองนะคะ บางคนก็มองว่าไม่ยุ่งกับใคร คนขี้อายหรือเปล่า ถ้าคนมีระดับภูมิปัญญาสูงหน่อย เขาก็จะมองว่าเป็นคนสมาธิสูงนะเนี่ย มันก็แล้วแต่ระดับเลเวลของคนนั้นนะ แล้วแต่ปัญญาว่าเขาจะคิด เขาจะมองได้ ไกลแค่ไหน <coughs> ทีนี้มาดูไพ่ทาโร่เขาคนนั้นมองแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เอาแบบเขามองคุณยังไงก่อนนะคะ ก็ไพ่ห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบ เขามองคุณอย่างไร นิ่งๆ เห็นไหม นิ่งจริงๆ สงบร่มเย็น นิ่งไม่มีสมาธิ ขยัน เห็นไหมเนี่ย มันเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร ไม่กินแรงใครนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนมืออาชีพเลยนะ จะทำอะไรเนี่ย ทำด้วยมีความมีสมาธิ อาจจะเป็นเพราะว่างานของคุณนั้นเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องต้องการความรอบคอบ เรียบร้อย เป็นระเบียบ ต้องการความเนียบนะคะ มาตรฐานสูงแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นระบบระเบียบ เขามองว่าคุณเป็นคนจัดการ organize อะไรเก่งนะ เรียงลำดับขั้นตอน <coughs> โอ้ย เรียงลำดับขั้นตอน วางระบบเองนะ ทำเองตั้งแต่ต้นจนจบอะนะคะ แล้วก็ทำได้สวยด้วยนะคะ เป็นงานที่ออกมาสวยสง่างาม เห็นไม้ไหม ไม้เรียงได้คือช่องไฟอ่ะ ห่างกันสวยงามมาก <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ถ้าเขียนหนังสือก็เป็นคนที่เขียนหนังสือสวยนะคะ หรือพิมพ์งานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่งนิยายก็โอ้ น่าจะขายดีเลยนะเนี่ย แถมขยันด้วยนะ มีสมาธิเกิดจาก อ๋อ มีเอ่อแนวคิดเกิดจากสมาธิด้วย เรียงลำดับขั้นตอนคำพูดคำจา ไม่รู้ว่าดู ดูนิ่งๆนะ แต่ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ผลงานออกมาเนี่ย เตะตาต้องใจนะ ใน Public อืม ไม่ใช่แต่เขาหรอก เขามองแบบนั้นเก่ง โอ้ มองสิบถ้วยเลยเหรอ มองไปถึงแบบในอนาคตถ้าคุณมีครอบครัว คุณคงเป็นแบบผู้ที่ทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขอบอุ่น อืม เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ ที่ดีของครอบครัว เป็นลูกที่กตัญญู อย่างเงี้ย อืม หรือเขาอาจจะมองไปถึงรูปภาพนั้นอาจจะหมายถึงเขาหรือเปล่านะ อืม เด็กถ้วย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนซื่อๆนะคะ บริสุทธิ์ มองว่าหนึ่งเหรียญอ่ะ อืม หาตัวเปรียบยาก หาคนเทียบยาก ดูที่สุดแล้ว หนึ่งเหรียญเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเลย <clears throat> perfect โอกาส มองเห็นโอกาส คุณคือ สิ่งที่ล้ำค่าในชีวิตของเขาที่เขาเคยเห็น อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในสิ่งที่ล้ำค่าในชีวิตเขาที่เขาได้พบเจอ หนึ่งเหรียญ มูลค่ามหาศาลเลยอะ ปล่อยไปไม่ได้เลยนะนี่ แล้วเขารู้สึกยังไงอะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณดูมีมีของเยอะในตัวเนาะ แต่ทำตัวธรรมดาธรรมดา หรือว่าจะบอกว่าคนเราไม่เห็นต้องทำอะไรให้ซับซ้อนเลยไอ ความไม่ธรรมดานี่แหละที่มันล้ำค่า คนที่เป็นธรรมดาด้วยความธรรมดาจริงๆนะ มันเป็นยากนะคุณ แกล้งเป็นคนธรรมดาเนี่ยยังง่ายกว่าเลย อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณ แฮงแมน คิดหนักอะ คิดหนักเรื่องอะไร อยากเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไหนไพ่ตอบหน่อยสิ เขาคิดหนักเรื่องอะไรอะ เฮ้ย เดวิลอยากออกมา เอาไหมอะ เอาเปล่า เอานะ <laughs> ถามเองตอบเองนักเลงพอ <laughs> ก็คิดหนักอะ อืม จะคิดหนักเรื่องอะไรอะ ถ้าไม่ใช่เดวิลอะ อืม ปิดไว้นิดนึงนะ โป๊ เดี๋ยว YouTube บ่น นิดหน่อยๆก็ไม่ได้นะ YouTube อะ อืม คิดแบบในด้าน <laughs> คิดในด้านสิบแปดบวกเขาให้แล้วไหมล่ะ นี่ไง ตกเป็นทาสเนี่ย นี่ไง หรือว่าจะเป็นเขาเองเนี่ย อยากจะขยุ่มขย่ำ อืม ไม่ใช่หยุมหัวนะ <laughs> แสดงว่าคนนี้อ่ะ จะเป็นคนที่แบบ รู้สึกหนักกับคุณมากเลยอะ รู้สึกเดวิลแต่แสดงออกแบบ ฉัน ไม่สน เหมือน ไม่ได้แคร์อะไรมาก <laughs> ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ แต่ว่าข้างในเนี่ย ร้อนเป็นไฟเลยเนี่ย มีดาวห้าแฉกอยู่ข้างหลังเหมือนเหรียญอ่ะ น่าจะเป็นคนที่วางมาดนะ ประมาณว่ามองว่าตัวเองก็แซ่บพอตัว แต่ถ้าเกิดลองดูนะ ถ้าเกิดใครมาคุยกับคุณเนี่ย เขาจะเป็นประมาณว่าแบบ ห่วงก้างอ่ะ อ่า ห่วงก้าง มาแบบเนียนๆแบบห่วงก้างเลยแหละ อ่ะ เอาเป็นว่ารู้สึก รู้สึกห่วง รู้สึกหึงเลยเดวิลเนี่ย เห็นแบบเนี้ย อืม ทำเป็นไม่มีอะไรแต่ที่ไหนนะ ร้อนเป็นไฟเลยข้างในเนี่ย เดวิลเนี่ย วนนะ คิดเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แฮงแมนเนี่ย คิดเรื่องคุณอยู่ตลอดแต่ไม่แสดงออก เดวิลก็เนี่ย ยิ่งตอนช่วงกลางค่ำกลางคืนนี่นะ รู้สึกเป็นทุกข์เป็นห่วง หรือว่าแอบส่องก็ไม่รู้อะ หาคำตอบ ไปกดไลค์ให้ใครอะ ไปกดหัวใจให้ใคร งอนนะ บางทีงอนเอง คิดไปเองงอนเองก็มีนะ บางคนน่ะ ไม่พูดด้วย เนี่ย แปดไม้มา <coughs> ต้อง รู้ รู้สึกอยากจะ take action ต้องทำอะไรสักอย่าง รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเวลาที่เขาเอ่อ ทนไม่ได้อะอืมถ้าไม่ได้คำตอบ ถ้าออกไปหาคำตอบแล้วไม่ได้คำตอบ หรือว่ามันมีอะไรคาราคาซังอืม เขารู้สึกแบบอยากจะ take action ด้วยแปดไม้ วางแผนนะคนคนนี้เจ้าวางแผน <coughs> The Hangman เจ้าวางแผน รู้สึกสามดาบ สามดาบคืออะไร The Magician คือคุณแบบคุณหน้าฟัดหน้าหลงไหลนะ เก่งไปซะทุกอย่างอะ แม้เขาจะแบบ อยากจะเข้าหา อยากจะพูดคุยเหมือนคุณก็รู้ทางไปหมด The Magician อะรู้ทัน อืม Hangman ก็แบบช้านิดนึงนะคะ ซ้อนแผนอยู่กำลังวางหมากอยู่ The Magician รู้ละล้มกระดานก่อน <laughs> เออ ยังไงอะหงุดหงิดอะสามดาบ ไม่ชนะใจสักทีหรือเปล่าอะรู้สึกแบบนั้นอะ เก่งเกินแต่ถูกใจไง ชอบคนเก่งดันชอบคนเก่งด้วย แล้วก็แถมเก่งเกินเขาอีก แต่ก็ยังชอบนะ ไม่ใช่ไม่ชอบ อืม ต้องไปฝึกมาใหม่นะ ต้องไปฝึกมาใหม่ละรู้สึกชอบ รู้สึกโดนใจแหละ การแต่งเนื้อแต่งตัวบุคลิกท่าทางนิสัยใจคอกิริยามารยาท โดน โดนใจหมดเลยนะ อ่ะรู้สึกอยากจะไฟกับคุณนะ แบบไฟแบบ อยากจะเถียง อยากจะมีอะไรที่ไม่ไม่ ถ้าคุณไปซ้ายเขาก็จะมองแบบเขาก็จะไปขวา แต่เขาก็จะหาเรื่องทะเลาะว่าทำไมไม่ไปทางขวา อะไรอย่างเงี้ย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เพื่อที่จะมีอะไรได้คุยกันหรือเปล่าเนี่ย เด็กดาบเนี่ย เด็กดาบจะประมาณว่าด้อมๆมองๆค่อยๆแบบประมวลผลภายในหัว แล้วก็เอามาคุยรวดเดียว เหมือน เหมือนเด็กช่างสงสัยนะคะ อืม จะมาเวลาทะเลาะกันหรือเวลาปาฐกถากันเนี่ยเขาจะออกแนวแบบ แนวอยากรู้อยากเห็นนะ ถามคำถามแบบเจ้าหนูจำไม่อ่ะ อืม จะเถียงจะว่าเถียงก็ไม่เถียงจะว่าดีเบตก็ไม่ใช่หาเหตุผลไม่มี <laughs> จับต้นชนปลายไม่ถูกอย่างเงี้ย มีความกวนนะกวนประสาท รู้สึกแบบนั้น อยากกวน อยาก อยากก่อ อยากก่อความวุ่นวายนะ ดูคุณรู้สึกแบบ คุณไม่น่าจะสนใจเขาอ่ะ อืม ลึกๆแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกเหมือนจะซันเลยนะ คุณ เวลาที่ ได้พบเจอคุณได้คุยกัน หรือว่าได้แค่มองผ่านกระจกหน้าต่าง หรือกระจกรถใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไปติดสี่แยกไฟแดงนะคะ ก็เห็นกันแล้วก็แบบ ข้างในนี่เต้นตุบๆตุบๆแต่ว่า ข้างนอกก็ แฮงแมนนะ เก็บต้องเก็บทรงไว้ก่อนสิ เขาประทับใจอะ รู้สึกคุณดูแลตัวเองเก่ง คุณดูสง่างาม คุณดูแบบไม่ไม่มีอะไรไม่ให้ใครมาด้อยค่าคุณได้เลยอะ เหมาะสมกับวัย ดูละมุนแต่ก็มีความแข็งแกร่ง ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังละมุนอยู่ แต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งและแกร่งมากด้วย เขามีความสุขอะ รู้สึกว่ามีความสุขไปด้วย เวลาที่ทุกครั้งที่เห็นคุณเลยแหละนะ แม้ว่าความเก่งกาจความสามารถของคุณมันจะเยอะสักแค่ไหน แต่เขาก็ประทับใจในสิ่งนั้น เขาแต่เขาก็ยังหาทางที่จะอยากเข้าใกล้คุณอยู่ดี นะติดต่อหาหาทางที่แบบ ทำให้คุณ เอาจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนนิ่งจริง ๆ ก็คือ ถ้าได้เถียงกับคุณก็นับว่าเป็นความรู้สึกที่แบบชื่นใจแล้วอะเหมือนได้คุยกัน ชอบชวนทะเลาะหรือเปล่าเนี่ยเด็กดาบนะ ดื้อเงียบอ่า อืม แต่ใดๆแล้วก็คือรู้สึกดีมีความสุขอะเวลาเจอคุณ เหมือนได้รับพลังอะไรบางอย่างนะจากคนเก่ง เขารู้สึกว่าคุณเก่งอะ สามารถจัดการนู่นนี่นั่นได้ เวลาที่เขาติดขัด อ่าบางทีบางบางคู่นะ ได้คุยกันได้ปรึกษากันแล้วเขาแบบรู้สึกแบบยอมรับว่า คุณเก่งจังเลยอะแต่ว่า บางคนอาจจะมองไปในลักษณะที่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว คือคนเก่งกว่า มันก็ดูเหมือนเขาจะเป็นรองอะขอเป็นแบบอยู่แบบนี้อยู่แบบเพื่อนแบบห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อนได้ไหมแต่ไม่ไม่ตัดขาดกันนะอืม ไม่ยอมตัดขาดจากคุณหรอกคนคนนี้ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของ <coughs> การกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ